ที่เอ๋นิยามตัวเองว่าเป็นเภสัชที่ล้มเหลวเนี่ย เพราะว่าตั้งแต่เราเรียนแล้วค่ะ ตั้งแต่เราเรียนเภสัชเราก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะค่ะ แต่คุณพ่อจะค่อนข้างดื้อ คุณพ่อเลือกที่จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแบบที่ชอบ แต่เดิมสมัยหนุ่มๆพ่อจะสูบจะดื่ม มีเพื่อน มีปาร์ตี้ กินเหล้าทุกเย็น จนเราโตมาพ่อก็ยังใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่ ก็มาเจอว่าพ่อเป็นมะเร็งที่ปอด มีไอ มีอาการหอบเนี้ยค่ะ น้ำหนักลดภายในหนึ่งเดือนเนี่ยลดไปประมาณแบบห้ากิโลประมาณเนี้ยค่ะ คือเราเคยได้ยินแบบ เอ่อในหมู่บ้านบางคนที่เขาเป็นอ่ะ พอเขารู้ปุ๊บเนี่ยเขาทรุดเลยเงี้ยค่ะ กินไม่ได้นอนไม่ได้ แล้วคือแบบอาการมะเร็งก็เหมือนแย่ไปทุกวันทุกวัน เขาไม่พร้อมกับการรักษาเลยเงี้ยค่ะ เราก็แอบกลัวว่าพ่อจะเป็นหรือเปล่าเงี้ยค่ะอย่างนั้น พอมาเจอศัลยแพทย์ทางปอด ท่านก็บอกว่ามันสามารถที่จะผ่าตัดก้อนออกไปได้ แต่ว่าในช่วงก่อนที่จะได้ผ่าตัด ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีก จากการที่คุณพ่อแพ้ยา ซึ่งเป็นการแพ้ยาที่รุนแรง เพราะว่าถึงขั้นช็อก พยาบาลเพิ่งเดินออกจากห้องไปประมาณสักสองนาทีอะค่ะ คุณพ่อก็ตาเหลือก แล้วก็แบบช็อกไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องรีบเข้าแอดมิด ไอ ซี ยู คือแบบใจไม่ดีเลยค่ะ ตอนนั้นมันเพิ่งจะเป็นการมานอนโรงพยาบาลเพื่อที่จะเตรียมการรักษา ครั้งแรกเนี่ยค่ะ แต่ว่าในระหว่างที่คุณพ่อนอนห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยก็คือมีปัญหาเกิดขึ้น ทำไมความดันคุณพ่อถึงไม่ขึ้นสักทีอะค่ะ คุณพ่อแบบไม่รู้สึกตัวสักทีอะค่ะ คุณหมอบอกว่าปรึกษาอาจารย์ที่จะหาสาเหตุของอาการของคุณพ่อทุกท่านแล้ว ทุกคนฟันธงว่าคุณพ่อต้องไปได้รับสารสเตียรอยด์มา พยายามถามญาติว่าแบบคุณพ่อไปทานสมุนไพรอะไรก่อนหน้าที่จะมาโรงพยาบาลไหมอย่างเงี้ยค่ะ ญาติก็ไม่กล้าบอกค่ะ แต่ว่าวันที่เอ๋เจอกับคุณหมอเนี่ย เอ๋ก็บอกคุณหมอตามตรงว่าก่อนหน้านี้คุณพ่อเคยมีการกินสมุนไพรไปประมาณสิบสองวัน พอเอ๋บอกคุณหมอบอกอาจารย์แกแกก็บอกนั่นไงผมคิดไว้ละ ก็ตั้งแต่ที่พ่อรู้ว่าเป็นมะเร็งอะค่ะ ญาติๆแถวบ้านก็จะแนะนำเกี่ยวกับพวกสมุนไพร ซึ่งเอ๋เนี่ยก็เตือนก็ให้ข้อมูลทุกอย่างค่ะ แต่ด้วยความที่เขาอยากลอง แล้วเขาก็บอกว่าเออแบบก็เห็นคนเขากินแล้วบางคนเขาก็ดีขึ้นนะ ที่ฟังจากวิทยุหรือว่าฟังจากข่าวในทีวีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ <laughs> อย่างที่เอ๋บอกก็คือว่าแบบ คือมันท้ออยู่ในครอบครัวที่แบบว่าเขาไม่ค่อยแบบ ให้ความร่วมมือกับเราเนี่ยค่ะ ประมาณนั้นแล้วคือเรารู้ว่าพวกนี้มันแรงมันอันตรายเนี่ยค่ะ พอดีเอสอนเรื่องเกี่ยวกับพวกสมุนไพรอยู่แล้วเนี่ยค่ะ แล้วพอเห็นพ่อเป็นเจอกับตัวเองนี่แบบ คือเอกนี่ก็คือเอาบทเรียนของพ่อเนี่ยไปสอนคนอื่นเลยนะคะ ก็คือบอกเลยว่ามีตัวจริงนะเอกก็บอกว่าเนี่ยพ่อเอกเนี่ย เจอมากับตัวเลยนะคะ ก็จะบอกว่ามันอันตรายยังไงนะคะ จนวันที่พ่อเริ่มป่วยที่แบบอาการหนัก คุณพ่อก็เริ่มกลับมาที่จะเชื่อฟังคุณหมอมากขึ้น ในเรื่องของการปฏิบัติตัว แล้วก็การใช้ยา ปรากฏว่า มะเร็งมันมีการที่กระจาย ไปเพิ่มก็คือปอดอีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้คุณหมอก็เลย แนะนำว่าคือคุณหมอจะรักษาตามแนวทางการรักษาที่เกี่ยวกับมะเร็งปอด แต่ว่าคุณหมอก็ให้เตรียมใจไว้นิดนึงว่า มะเร็งปอดประเภทที่คุณพ่อเป็นเนี่ยยามันค่อนข้างจำกัดอย่างเงี้ยค่ะ คือแกจะรักษาไปไปตามแนวทางอย่างนี้ก่อนนะ และในอนาคตก็คือค่อยมาดูกัน พอหลังจากที่ เริ่มการรักษาได้ประมาณสักสองเดือนนะคะ ก็ตอนนั้นนะคุณหมอก็แนะนำว่ามียาตัวใหม่เข้ามาแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งน่าจะได้ผลกับมะเร็งประเภทที่คุณพ่อเป็นเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นการรักษาด้วยยาตัวใหม่มาจนถึงปัจจุบันที่คุณพ่อได้รับ ซึ่งที่ผ่านมาคุณพ่อก็ค่อนข้างตอบสนองกับยาตัวใหม่ตัวนี้ได้ดีค่ะ ที่บ้านก็รู้สึกแบบ เออเหมือนแบบ ได้คุณพ่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นแกก็ โทรมไปอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะคะ กว่ากว่าจะได้แบบกลับมาเป็นแบบนี้ค่ะ ช่วงนั้นก็มีแบบมีเหนื่อย มีหอบ แล้วก็มีแบบ ไม่ค่อยสบายอะค่ะ ก็เป็นอาการปกติของแบบน่าจะคนเป็นมะเร็งอะค่ะ เราก็จริงๆเราก็ไม่เคยใกล้ชิดกับคนไข้มะเร็งนะคะ แต่ว่าเราก็เพิ่งมาเห็นคุณพ่อเป็นคนแรก ค่ะ แต่ในระหว่างที่รับการรักษาเนี่ย เอ่อเราก็จะมีเรื่องของการที่แบบ ให้กำลังใจ แล้วก็เรื่องภาวะทางอารมณ์ของคุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะพยายามให้เขาทำในสิ่งที่เขาชอบ อย่างเรื่องของการแบบแกชอบปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่เป็นเรื่องที่แก อยากทำแล้วมันดีอ่ะ เราก็ส่งเสริมแก